สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู ช่างนะครับรถปูนนะครับมาเทปูนที่พื้นบ้านลุงพลในขณะนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับก็เทไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับ นะครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่นะครับรถปูนนะครับ
เออลงเลย ลุงฮอตเอาถังลุงด้วยก็ได้ เอาถังลุงด้วย
นะครับ นี่นะครับ
โอ้ยโอ้ยหนอ
เอากล้องมานี่ เอามาข้างนี้
นี่นะครับ เดี๋ยวปูนก็จะ ลงมาเทแล้วนะครับนี่นะครับ เตรียมเต็มนี้ตอนนี้ก็เทไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับนี่นะครับ เทปูนกันนะครับ
ตั้งขาให้สูง ตั้งขาให้สูง ตั้งขาให้สูงเออขึ้นเลย
นี่นะครับ อ่าปูนเริ่มเทลงมาแล้วนะครับขณะนี้นะครับ นี่ครับ ก็เทพื้นลงมาแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ย ให้เสมอกันอยู่นะครับ
ไม่เยอะเลยนะ
มันหลักเออ
โอ้
ตามเส้นนะแม่ก็ตามเส้นนะ
ครับ
เอาละเอาละนี่
ทางไหน
นี่ นี่ ไหนอยู่ทางนั้น
กบตีนเลยบ่
นี่ครับช่างช่างก็กำลังเกลี่ยอยู่ในขณะนี้นะครับ
ช่างหรือว่าช่างคนมือ เทปูน
ก็คือเอาปูนมาเทลงพื้นนะครับหลังจากที่เทจากกำแพงเหลือแล้วนะครับในขณะนี้นะครับ
เออ ปูนปูนมันจะกัดปูนแบบนี้
นะครับก็ช่าง
ง่ายก็มาทำเองดิ
นี่นะครับ
คิดว่าง่ายไหม
ไม่ถ้าไม่ปวดหลังไปทำเอง
อ๋อโอเค ง่ายเนาะ
ไม่อันหินมันไม่เยอะไง
อืม
สุดท้ายอ่ะมันมันอยู่ไอ้ท้ายๆหินมัน มันเหลือแต่อันเหลือแต่ปูน
นี่ครับช่างก็กำลังเกลี่ย ปูนให้เสมอนะครับ
ของเราบน ของเราที่ แอนชาแนล ลองเออใช่ ลูก
ไม่เห็นเลยรถเขาให้จอดรอเจ้าอยู่ตั้งนาน
บอกบอก
ไม่มีใครไปรับบอกให้เลย
เขาเรียกเขาส่งมาเนี่ย
ใครไปรับ
โอ้ โหดแล้ว
ค่อยบอกให้ลูกสาวจะไปรับ
โอเค
นอนดิ
นี่นะอันนี้ก็
โดนเลย
นี่ครับช่างก็กำลัง
ไอ้สางมี
เกลี่ยปูนให้เสมอนะครับเพื่อทำเป็นพื้นนะครับน้ำจะได้ไม่ขังนะครับ
ความคืบหน้า
นี่เอาละ
ในการทำ หลังจากอันปูนมันเหลือจากอันทำกำแพงบ้านลุงเนาะเพิ่นก็มาใส่ตรงนี้
นี่ครับก็ปูนนะครับ ก็ไปไปดูกันเลยนะครับว่า
พี่เอนยังดี ที่ได้ใส่ตัวปูน
ปูนนะครับที่เหลือ
ผมว่าช่างงานนี้แหละมี
เหลือจากตรงไหนนะครับที่เอามาใส่ทำพื้นบริเวณนี้นะครับนี่นะครับนี่คือปูนที่ส่วนที่เหลือจากการ เทคานนะครับนี่นะครับไปดูกันนะครับว่าปูนเหลือจากตรงไหนนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่า ปูนเหลือจากตรงไหนครับไป นะครับก็เดินไปดูกันนะครับ นี่นะครับ ก็คือจะพามาดูนะครับว่า บริเวณที่เทคานนะครับ นะครับก็คือ เทคานตรงนี้นะครับนี่นะครับมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับก็คือ ให้ดูกันนะครับ ที่เห็น
บ่าวต้นมาถ่ายอะไร
นี่นะครับก็คือ เขาเทปูนตรงนี้นะครับทำเป็นคานนี่นะครับ ครับผมนี่นะครับพอเทจากคานจากตรงนี้เสร็จก็นำปูนส่วนที่เหลือไปเทพื้นตรงนู้นนะครับ จะตรงที่เห็น ขั้นต้นนี้นะครับ
ก็ ทำคาน
นี่นะครับคานที่เห็นนี้นะครับ
เหลือแค่เอาแผ่นปูนเนาะมาหย่อน
เมื่อปูนแห้งแล้วนะครับนี่นะครับบริเวณคาน ก็จะเอา แผ่นปูนที่มาทำเป็นรั้วนะครับเป็นปูนแบบนี้นะครับ อ่ะ
นี่คือผู้อยู่เบื้องหลังนะ
นี่นะครับ นี่ครับคานเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะเอาแผ่นเดี๋ยวจะเอาแผ่นปูนนะครับมาใส่
โอเคมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวจะเอาแผ่นปูนมาใส่นะครับ เอ่อเป็นผู้ นี่ครับเดี๋ยวจะไปดูนะครับว่าเขาจะเอาแผ่นปูนอะไรมาใส่นะครับ นี่นะครับก็เมื่อเสร็จแล้วนะครับก็ เป็นแบบนี้นะครับเทคานแบบนี้เสร็จแล้ว ก็จะเอา แผ่นปูนแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับที่มาใส่ตามล็อกนี่ครับ มันจะเป็นร่องล็อกล็อกแบบนี้นะครับนี่นะครับ ทั้ง ให้เต็มนะครับทั้ง บริเวณรั้วทั้งหมดนะครับนี่นะครับ ก็จะได้เป็นรั้วสำเร็จรูปนะครับนี่คือแผ่นรั้วสำเร็จรูปเลยนะครับ นี่ครับและคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามนะครับก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือดูโฆษณานะครับด้วยนะครับก็อย่าข้ามโฆษณานะครับถือว่าเป็นการช่วยสร้างรายได้ให้กับต้นฮักกกอกนะครับ ต้นฮักกกอกก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่มากดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามแล้วก็มาคอมเมนต์ในช่อง ต้นฮักกกอกด้วยนะครับแล้วก็ ไปชมบรรยาก บรรยากาศความสวยงามนะครับ ขององค์ปู่ปิดท้ายกันเลยในขณะนี้นะครับ นี่นะครับก็คือความสวยงามขององค์ปู่นะครับ นี่นะครับก็คือความ สวยงามขององค์ปู่นะครับ และคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ